สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหลักสูตรปริญญาตรีของคณะวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมีหลายอย่างน่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เห็นว่าคณะนี้มีตั้ง 11 หลักสูตรเนี่ยค่ะ คือเยอะมากจริงๆ ครอบคลุมวิทยาศาสตร์หลายสาขาเลย ตั้งแต่แบบพื้นฐานแน่น ๆ ไปจนถึงเทคโนโลยีที่แบบว่าทันสมัยสุดๆเลย
ใช่ครับ มีความหลากหลายพอสมควรเลยครับ
งั้นเรามาลองเจาะลึกกันดูนะคะ ว่าอะไรคือจุดเด่นของที่นี่ อะไรที่ทำให้หลักสูตรมันแตกต่าง แล้วมันตอบโจทย์โลกยุคนี้ได้จริงไหม
ครับผม
ใน 11 หลักสูตรนี่นะคะ ก็มีชื่อที่แบบฟังแล้วน่าสนใจอย่างวิทยาการข้อมูลและการวิเคราะห์ หรือว่าเทคโนโลยีการวัดและระบบอัจฉริยะอ๋อมีเทคโนโลยีพลังงานและสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้คือเรียน 4 ปีเหมือนกันหมดเลย
ครับ หลักสูตรปตรีมาตรฐาน
ค่ะ และจำนวนรับนี่ก็มีตั้งแต่ 30 คนไปจนถึง 100 คน แล้วแต่สาขาไป ส่วนค่าเทอมนี่ก็ประมาณ 15,000 16,000 ต่อเทอม
อือฮึ
ซึ่งถ้าเทียบกับที่อื่นในสายวิทย์หรือเทคโนโลยีก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะคะ แต่ที่อยากรู้มากกว่าตัวเลขคือ รูปแบบการเรียนการสอนเขาเป็นยังไงคะ
อ๋อ ครับ อันนี้ก็น่าสนใจครับ คือแม้ว่าจะใช้ภาษาไทยเป็นหลักในการสอนนะครับ แต่ก็มีการใช้สื่อหรือว่าตำราภาษาอังกฤษเข้ามาเสริมแบบเข้มข้นเหมือนกัน
ค่ะ
จุดที่เขาเน้นมาก ๆ เลยก็คือการผสมผสานระหว่างทฤษฎีที่ต้องแน่นจริง ๆ กับการลงมือปฏิบัติ คือเรียนแล้วต้องเอาไปใช้ได้จริง
เน้นประยุกต์ใช้
ใช่ครับ แล้วก็บางหลักสูตรอย่างเช่นฟิสิกส์ประยุกต์หรือเทคโนโลยีการวัดเนี่ยเขามีฝึกงานหรือส่งเสริมให้ทำสหกิจศึกษาด้วยนะครับ
อ๋อ สหกิจศึกษาเลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งสหกิจเนี่ยมันจะต่างจากฝึกงานทั่วไปนิดหน่อย คือนักศึกษาจะได้ไปทำงานจริง ๆ ในบริษัทหรือหน่วยงานแบบเต็มเวลาเลยหนึ่งภาคการศึกษา
โห ได้ประสบการณ์เต็ม ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ เพื่อให้พร้อมทำงานจริง ๆ หลังเรียนจบ
การเน้นปฏิบัติจริง แล้วก็หลักสูตรที่ฟังดูทันสมัยมาก ๆ เลยนะคะ พวก AI IoT Data Science Smart Tech ต่าง ๆ พลังงานทางเลือกอีก คือดูเป็นจุดแข็งมาก
ครับผม สอดคล้องกับเทรนด์โลก
ๆ แต่ก็มีคำถามนิดนึงนะคะว่า พอเน้นเทคโนโลยีกับการประยุกต์ใช้มาก ๆ แบบนี้เนี่ย มันจะส่งผลต่อความรู้พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์แท้ ๆ บ้างไหมคะ หรือว่าเขารักษาสมดุลตรงนี้ได้ดี
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือจากข้อมูลที่ดูมานะครับ เป้าหมายหลักเนี่ยไม่ใช่การลดความสำคัญของพื้นฐานเลยครับ แต่เป็นการเอาความรู้พื้นฐานเหล่านั้นแหละ มาประยุกต์ใช้ให้มันเข้มข้น ให้มันจริงจังมากขึ้น
อ๋อ คือต้องเข้าใจแก่นก่อน
ถูกต้องครับ ต้องเข้าใจแก่นแท้เพื่อจะเอาไปต่อยอดเป็นนวัตกรรม หรือแก้ปัญหาได้จริง ๆ แล้วหลักสูตรพวกนี้เขาก็ออกแบบมาให้สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาประเทศด้วยนะครับ
อย่างพวกยุทธศาสตร์ชาติอะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ทั้งเรื่องการสร้างคนสาย STEM แล้วก็แนวโน้มโลกที่ไปทางดิจิทัล ความยั่งยืนอะไรพวกนี้ แล้วการที่เขามีความร่วมมือกับข้างนอก ทั้งเอกชน ทั้งรัฐเนี่ย ก็เหมือนเป็นการยืนยันว่าหลักสูตรมันเชื่อมโยงกับโลกจริง
ค่ะ
อ๋อ แล้วก็อีกอย่าง บรรยากาศการเรียนที่นี่ไม่ได้เน้นแข่งขันกันดุเดือดนะครับ ส่วนใหญ่จะส่งเสริมกันช่วยเหลือกัน อันนี้น่าจะเป็นปัจจัยที่ดีเหมือนกัน
ฟังดูดีเลยค่ะ พอพูดถึงความหลากหลายของหลักสูตร ลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ สัก 3-4 สาขาได้ไหมคะ ที่แบบสะท้อนความต่างหรือจุดเน้นที่น่าสนใจ
ได้ครับ ลองดูเปรียบเทียบกันนิดหน่อยนะครับ เช่น ถ้าเป็นสาขาคณิตศาสตร์ อันนี้ก็จะเน้นสร้างนักคิด นักวิเคราะห์ ที่มีตรรกะ มีพื้นฐานทฤษฎีแน่น ๆ เพื่อไปต่อยอดได้หลายทาง
ค่ะ
สายวิเคราะห์
ครับ
ครับ แต่ถ้าขยับมาดูอย่างฟิสิกส์ประยุกต์ อันนี้จะเห็นภาพของการเอาหลักฟิสิกส์ไปสร้างเป็นนวัตกรรม เป็นเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่มันจับต้องได้มากขึ้น
อือฮึเน้นสร้างของ
หรือถ้ามองไปที่เทคโนโลยีและนวัตกรรมพลังงานและสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็จะชัดเลยว่ามุ่งแก้ปัญหาใหญ่ระดับโลกเรื่องความยั่งยืนโดยตรง
โห ชัดเจนมากค่ะ
จะเห็นว่าแม้จะอยู่คณะวิทย์เหมือนกัน แต่ก็มีมุมมอง มีเป้าหมายต่างกันไป ตอบโจทย์ความสนใจที่หลากหลายมากๆครับ
พอมีความหลากหลายแบบนี้ แสดงว่าจบไปก็คือมีทางเลือกในอาชีพเยอะมากเลยสิคะ
ถูกต้องเลยครับ บัณฑิตจากที่นี่คือทำงานได้หลายบทบาทมากๆ ตั้งแต่นักวิจัยตามสถาบันต่างๆ นักวิทยาศาสตร์ในแลบ นักวิเคราะห์ข้อมูล นักพัฒนาซอฟต์แวร์หรือระบบ AI IoT
ค่ะ
ครู อาจารย์ หรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการ เอาความรู้ไปสร้างธุรกิจเองก็ได้ หรือจะไปทำงานในหน่วยงานรัฐ ที่เกี่ยวกับนโยบายวิทย์เทคโนก็มีครับ
ครอบคลุมมากค่ะ
แต่ประเด็นที่น่าจะชวนคิดต่อก็คือ บัณฑิตแต่ละคนเนี่ยจะเอาทักษะเฉพาะทางที่ได้เรียนมา ไม่ว่าจะเคมี ชีวะ หรือคอม ไปผสมผสานกับความต้องการของตลาดงานที่มันซับซ้อนขึ้น แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ได้ยังไงบ้าง
อือันนี้น่าคิดจริง ๆ ค่ะ เรื่องการปรับตัว
ใช่ครับ มันสะท้อนความสำคัญของการเรียนรู้ตลอดชีวิต
สรุปแล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา การเลือกเรียนที่คณะวิทยาศาสตร์มนเรศวร ก็ดูเหมือนจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากนะคะสำหรับคนที่อยากได้ทั้งฐานวิทย์ที่แน่น แล้วก็ได้ทักษะประยุกต์ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ตลาดงานต้องการ
ครับผม
เหมือนเป็นการลงทุนเพื่อสร้างทักษะที่พร้อมสำหรับอนาคตเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่มีอีกประเด็นสุดท้ายที่อาจจะชวนให้คิดต่อนะครับ นอกเหนือจากเรื่องความรู้ทักษะปฏิบัติที่เราเน้นๆกันมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
การที่หลักสูตรเหล่านี้เขาพยายามจะปลูกฝังแนวคิดเรื่องการเรียนรู้ตลอดชีวิต หรือว่าความเป็นผู้ประกอบการเข้าไปด้วยเนี่ย ในระยะยาว ปัจจัยพวกนี้มันจะส่งผลต่อเส้นทางอาชีพ หรือความสำเร็จของบัณฑิตแต่ละคน ในโลกที่มีหยุดนิ่งแบบนี้ได้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าสนใจมากเลยค่ะ คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ต่อไปนะคะ
ครับผม